ข่าวที่แบบสนุกสนานเฮฮามากๆ และเป็นการสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์เลยนะกับคุณอาเล็ก ธีรเดช
ใช่แล้วค่ะ
คุณอาเล็กธีรเดชจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมากเลยนะครับท่านผู้ชมคือรักในการถ่ายรูปแต่เดิมทีเดียวใช้กล้อง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ กล้องดิจิตอลค่ะ
โอ
แต่ว่าต๊อนนี้เนี่ยเขาอยากจะพัฒนาฝีมือมาใช้กล้องฟิล์ม
ย
ครับ
ก็เลยไปซื้อกล้องมาแล้วเป็นกล้องไม่ธรรมดานะคะ แบบต้องประกอบเองด้วยค่ะ พร้อมกับฟิล์มทั้งหมด 6 ม้วน แต่ปรากฏว่าผลฝีมือการถ่ายออกมาทั้ง 6 ม้วนนั้นพังหมดทุกรูปเลยค่ะ
พังเหรอพังเลยเหรอ
หนักครับหนักฮะ
หนักเลยเหรอ
หนักเลยครับ
เรียกว่าหาโฟกัสไม่เจอเลยดีกว่าค่ะ
โอ้โห
แล้วเขาก็เลยมาโพสต์ใน IG ของเขาว่าเนี่ยเป็น my first film นะคะ แบบว่าเหมือนขอความเห็นใจนิดๆน่ะ
โดยหวังจะเรียกร้องความเห็นใจจากเพื่อนๆกลุ่มตั๊กไลฟ์ของเขานะครับไอ้กลุ่มตั๊กไลฟ์นี่ก็ประกอบไปด้วยบุคคลซึ่งเป็นอันธพาลนะครับเป็นนักเลงโตนะฮะเต็มไปหมดเลยนะฮะโดยมีน้องมิวเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ เป็น
เป็นเขาบอกเป็นหัวหน้าแก๊ง
หัวหน้าแก๊งตอนนี้เรามิวนิษฐากลายเป็นหัวหน้าแก๊ง
ครับผม
เขาว่าอย่างนั้นนะแต่จริงๆคงให้เกียรติกันละ
ไปแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้อเล็กซ์ก็เลยโดนถล่มหนักมากๆเลยนะครับในโลกซึ่งแบบโอ้โหท่านผู้ชมครับสงสารจริงก็เลยต้องคุยกับเขาเป็นยังไงอเล็กซ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ทำไมอเล็กซ์เสียงเหี่ยวอย่างเงี้
ทำไมเสียงห่อเหี่ยว
เสียงหงอยเชียว
ยทำไมเหี่ยวอย่างเงี้ยลูก
สวัสดีครับอาต่อยสวัสดีครับพี่เจนสวัสดีครับพี่จอน
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ไอการถ่ายรูปของคุณนี่คุณรักการถ่ายรูปมานานขนาดไหนแล้ว
ผมถ่ายรูปมาประมาณ3 ปีแล้วครับ
โอ้โห
แต่ว่าที่ผ่านมามันจะเป็นพวกรูปพวกกล้องแบบอย่างที่อาต่อยพูดอย่างที่พี่เจนพูดก็คือเป็นกล้อง
ดิจิตอล
สมัยใหม่พวกนี้ดีกว่าเป็นกล้องสมัยใหม่
ดิจิตอล
ครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้พอลองใช้กล้องฟิล์มแล้วก็เอาภาพไปโพสต์
ใช่เพิ่งมาลองเล่นกล้องฟิล์มดูครับ
ครับแต่นี่ภาพที่คุณเอาไปโพสต์นั้นเป็นภาพที่คุณถ่ายน้อง
พรีมรณิดาค่ะ
คุณจำได้ใช่ไหมครับ
ถ่ายหลายคนนะฮะใช่แต่ว่ารูปน้องฟิล์มเอาขึ้น เพราะมันชัดสุดนะฮะ
IG
นั่นชัดสุดแล้วเหรอฮะ
อันนั้นคือชัดที่สุดแล้ว
โอ้โหคุณ
มันชัดแล้ว
ครับ
ก็คือจริงๆมันไม่ใช่กล้องประกอบเองฮะคือมันเป็นกล้องเก่า
ครับ อ๋อ
กล้องเก่าที่มันเป็นกล้องฟิล์มแล้วทีนี้
อ๋อ
ผมก็เพิ่งซื้อมาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนู้นแล้วผมก็คือไม่ได้ตั้งใจฟังคนขายเขาพูดครับคนขายเขาก็สอนใส่ฟิล์มสอนขึ้นชัตเตอร์สอนนู่นสอนนี่
อ๋อ ครับ
อ่า
ไอผมก็ไม่ได้ตั้งใจฮะไม่ได้ตั้งใจฟังเขาก็เลยแต่เขาใส่ฟิล์มให้ม้วนแรกม้วน
ค่ะ
ครับ
เดียว
หลังจากนั้นเอามาใส่เอง
ผมก็เลยถ่ายรูปที่ออกมาเนี่ยคือ รูปจากที่ผมขอมาแก้ข่าวในรายการอาต่อยนะฮะ
อืม อืม
ค่ะ
คือรูปที่ผมโพสต์อ่ะคือรูปจากฟิล์มม้วนแรกที่คนขายเขาใส่ฟิล์มให้ผม
อ๋อ
อ๋อ
แล้วผมก็แบบลองผิดลองถูก
อ๋อ
กับกล้องตัวนี้อยู่มันก็เลยออกมาเป็นแบบนั้น
ไม่ใช่ครับ
แต่ว่า
คุณลองผิดลองถูกไงผม
อย่างที่บอกว่า อะไรนะ
คุณลองผิดลองถูกไงผมเข้าใจแต่คำว่าโฟกัสคุณเคยได้ยินคำนี้ไหมครับคุณเคยได้ยินคำว่าโฟกัสไหมครับ
นี่ คือ
ไม่ใช่คืออยากให้ทุกคนมาดูกล้องผมครับคือมันเป็นกล้องที่โฟกัสยากมากมันต้องกะเองว่าเรา
อ๋อ
อ๋อโอเค
เนี่ยอยู่ห่างจากคนที่เราจะถ่ายกี่เมตรกี่เซนอะไรอย่างนี้ต้องกะเองหมดเลยด้วยสายตา
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละมัน
โอ้โห
มันยาก
เป็นกล้องที่ยากมาก
ยาก
เออ
มันเป็นกล้องที่ยากมากไอ้พวกตัก
ก็คือเป็น
แมนนวลอ่ะ
ไลฟ์พวกนั้นมัน
แมนนวลหมดเลย
ไม่เข้าใจอะพวกนั้นมัน
อ๋อ พวกนั้นมัน
เรียกว่าไม่รู้เรื่องเลยแบบว่า
ไม่มีความรู้ ไอ้พวกตั๊กไลท์นี่มันไม่มีความรู้
พวก
เออ
พวกนั้นคือพวกคนในกลุ่มในแก๊ง
คือผม ใช่คือผมมีคำ
อ่ะงั้นคุณ เรามาดูกันตรงนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับ
พูดที่อยากจะพูดเพราะมันแรงไปหน่อยผมไม่อยากพูดออกรายการ
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยว
งั้นผมพูดเอง
เดี๋ยว
พูดให้
งั้นคุณไม่ต้องพูดผมพูดเองเพราะคุณโพสต์ภาพเสร็จเลยนะคนแรกที่มาคอมเมนต์คือ
ผมบอกให้ คุณบอยปกรณ์ค่ะ
บอยปกรณ์นะให้คอมเมนต์ไว้แบบว่าผมว่าเป็นคอมเมนต์ที่แรงมากๆบอยปกรณ์เขาบอกว่า
บอกก่อนนะ ใช่พ่อผมยังถามนะฮะทำไมเขาว่าเราแรงขนาดนั้น
ผมสรุปให้ นี่คุณฟังนะผมสรุปให้ถ่ายห่วยแถมโง่อีกสรุปเน้นๆอีกทีมึงเลิกเล่นกล้องเหอะ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่
คือจริงๆพี่บอยมันไม่รู้เรื่องกล้องเลยครับ
เหรอ
เออ
นี
อ๋อ
คือพวก
่บอยไม่รู้เรื่องแล้วยังมาคอมเมนต์อีก
นี้ไม่มีแบบศาสตร์เรื่องของกล้องอะไรอย่าง
ใช่
แล้วบอยไม่ได้มาคอม
นี้
ฮะ
เมนต์ด่าอย่างเดียวนะคะคุณอา
ชวน
เชิญชวนบอกว่าตักไลฟ์รีบช่วยกันมาถล่ม
ใช่
มาซ้ำหน่อย
หน่อยมาซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อย
พอบอยพูดเป็นคนแรกเสร็จนี่เดี๋ยวข้อแก้ตัวไม่ใช่ข้อแก้ตัวข้อที่คุณอธิบายให้ผู้ชมฟังก็คือว่าพี่บอยไม่มีความรู้เรื่องกล้องเลยท่านผู้ชม
ใช่
อ่า
ฟังนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
จริง
มาพูดอย่างนี้ไม่ได้ถูกไหม
ใช่
ครับ
แต่นี่คนต่อไปครับ เต๋อฉันทวิทย์ครับไม่รอช้าเข้ามาคอมเมนต์ต่อเลยครับบอกว่าขาย
คือเรื่องพูดงี้ก่อนนะฮะต่อยคือ
ฮะ
อีพี่บอยเนี่ย
อีพี่บอย
มัน <laughs> มันไม่ใช่แค่มาพิมพ์ในอินสตาแกรมเลยครับผมคือมันคอมเมนต์เสร็จปุ๊บมันก็แคปรูปที่มันคอมเมนต์แล้วมันก็เข้าไปในกลุ่มไลน์แล้วมันก็บอกให้ทุกคนไปถล่มเล็กหน่อย
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โห
อ๋อเล่นกันขนาดนี้เลย
นี่มีการไปย้ำในกรุ๊ปไลน์
คือมันไม่ได้จบใน IG มันเข้ามาใน
โอ้นี่เป็นอันธพาล
ด้วย
กลุ่มไลน์ด้วย
ตัวจก
นี่อันธพาลตัวจริงเลยนี่ครับ
ใช่เนี่ยไม่ดีไม่ดี
ใช่ไหม ไม่ดีไม่ดีแต่ที่ต่อมาคือเต๋อฉันทวิทย์เขาบอกเลยบอกขายกล้อง
ไม่ดีไม่ดี
ครับ
เหอะเอาจริงคิดจะขายกล้องไหมครับ
เพิ่งซื้อฮะ
เพิ่งซื้อ
อ๋อเพิ่งซื้อ
ซื้อซื้อ
เพิ่งซื้อ
ยังไม่ขายงั้นคุณตอบเต๋อไปเลยครับว่าไม่ขาย
ไม่ขาย
เออ
นะครับ
ไม่ขาย
ครับ
เออ
หนุ่มนะฮะอะไรหนุ่มหมากปริน
หมากปรินก็บอกมาว่า
โอ้โห
ขายเหอะขายให้คนที่เขาใช้เป็นน่ะ
โอ้โห
ใช่
ตายแล้ว
นี่คุณดูเดี๋ยวแล้วมันแล้วส่งรูปนี้มาด้วยหน้าแบบเนี้ย
เนี่ยขายให้คนที่เขาใช้เป็นเถอะจะได้มีค่าโอ้ยเจ็บนะ
เจ็บนะ
ดูสิ
อันนี้เจ็บไหมอเล็ก
ก็เจ็บนะครับ
เจ็บ
หวังว่าพี่ใหญ่จะเข้ามาช่วยค่ะคุณเกรทวรินทร์พี่เกรทวริน
ใช่เกรทวรินทร์
ฮะ
ทร์ก็เลยมาบอกว่า
จัดเต็ม
เล็กฝ้าพี่แว่นพี่ขึ้นฝ้ายังชัดกว่านี้อีก
โอ้ นี่พี่ใหญ่พูดอย่างนี้เลย
อันนี้ตลก มันไม่มีใครดีหรอฮะจริงในกลุ่มเนี้ย
เออ
มีคนหนึ่ง
มีคนดี
มีมีเออ
เคนภูภูมิบอกว่าถ่ายสวยดีครับและหัวเราะฮ่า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 ยาวเลยอ่ะ
คือหัวเราะยาวมาก
เออ
ผมจะบอกว่าไอ้เคนเนี่ยฮะไอ้เคนเนี่ยมันคอมเมนต์แบบนั้นก็จริงใช่ไหมครับแต่ว่าในกลุ่มไลน์มันพูดอีกแบบหนึ่ง
อันนี้หนู เอา
อ๋อเหรอ
ในกลุ่มไลน์พูดว่าอะไรในกลุ่มไลน์พูดว่าอะไร
ในกลุ่มไลน์บอกว่า ถ่ายสวยดีครับพี่เล็กแต่ไม่ถ่ายดีกว่าฮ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 ่า
อ๋อ นี่ความแค้นยังอยู่ความแค้นยัง
โอ้โห
ความแค้นความแค้น
อยู่เลย แล้วที่มาที่คนนั้นหน้าหวานหน้าใสมากอย่างเจมส์จิรายุ
ส่วนตัวมาก
ค่ะ
ไม่น่าที่จะมาพูดอย่างนี้เลย
ครับ
ฮะ
บอกฝีมือการถ่ายรูปเป็นยังไงนิสัยก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
เราก็เลยสรุปว่านิสัยของอเล็กเนี่ยเป็น
อ่า
เออ
นิสัยแบบพระมัวเหรอคะ
เอ อคงจะเป็นอย่างนั้น
เป็นยังไง
เป็นนิสัยที่ไม่ชัดเจน
คือจริงๆแล้ว น้องเจมส์เนี่ยเป็นน้องเล็กสุดในกลุ่มครับผม
ใช่ใช่
แต่น้องเจมส์เนี่ยนิสัยไม่ดีที่สุด
โอ้โฮ
ปากคอเราะร้ายมาก
ล่อร้าย
เด็กสุด
เจมมัน
ล่อรานมาก
น้องเจมส์ก็เป็นหนึ่งในคือเอางี้นะคือทุกคนเนี่ยเป็นพระเอกหมดเลยครับ
เออ
แต่ชีวิตจริงคือเป็นดาวร้ายอ่ะ
อ๋อดาวร้ายไอ้พวกชีวิตดาวร้าย
อ๋อครับ ตัวร้าย
นี่แล้วมีไอ้ตัวร้ายตัวใหม่ด้วยพีทพัชระ
ใช่ พวกนี้มันคนเลวผมพูดเลย มันคนเลว
อ๋อเหรอเป็นคนเลวเป็นคนเลวไอ้พีทพัชระตัวดาวร้ายตัวใหม่มาบอกไปฝึกมาใหม่นะ
เป็นคนเลวเป็นคนเลว
เออ
เออ
มันยังไงเนี่ย
เนี่ยฮะ
โอ้โฮหนักเลย
คือพวกเขาสนุกนะฮะกับการทับถมชีวิตคนอื่นไม่สมควรเอา
<laughs> การซ้ำเติม
ไม่สมควรเอาเยี่ยงอย่างฮะ
เอออเล็กเห็นบอกว่าคุณพ่ออ่ะมาดูคอมเมนต์ต่างๆพวกเนี้ย
อ๋อ เขาซ้ำเติม
ใช่คุณพ่อมาดู
แล้วพ่อว่าไงคะ
คือเล็กก็ตกใจเมื่อวานได้เพิ่งเจอพ่อครับผมพ่อก็มาบอกว่า เนี่ยทำไมพวกพี่เขาถึงว่าเราว่าลูกแรงขนาดนั้น
ใช่
<laughs>
ใช่คุณพ่อบอกว่าเขา
ไอ้ก็บอกว่า ป้าไม่มีอะไรหรอกป้าเพราะว่าแบบเพื่อนกลุ่มเพื่อนผู้ชายคุยอย่างนี้แหละ
อา
ใช่ เล่นกันสนุกสนุก
เห็นไหมเล็กยังอุตส่าห์ปกป้องพวกเขาอีก
เหรออุ้ยเล่น
เออ
เล็กเป็น
เป็นพระเอก
เขาเป็น
คนดี
นะ
คนดีมาก
แค่ไหนอะต่อยทุกคนลองคิดดูเลยครับเล็กก็จริงๆเป็นคนดีที่สุดในกลุ่มแล้วเล็กนี่เล็กมีสิทธิ์พูดในรายการคนเดียวใช่ไหมครับคนอื่นไม่ได้มาพูดใช่ไหม
อาใช่ครับใช่
ไม่มีไม่มีไม่มี
ยังไม่มี
ครับใช่ครับโอกาสนี้เป็นของคุณอเล็กแล้วครับ
ใครมาคุยเลยเล็กไม่มีเลยไม่มีเลย
นั่นแหละจริงๆคือเล็กต้องคอยแบบตักเตือน
อะฮะ
โอ้โหดี
คอยห้ามปรามพวกเขา
ดีมาก
อย่างล่าสุดไอ้ที่มีแท็กเต๋อเต๋อแซวแซวพี่เต๋ออะไรผมก็เป็นคนห้าม
เออ
เออ
อ๋อ
ใช่ครับผม
อ๋อ แม้ไอ้กลุ่มนี้คุณไปอยู่ทำไมทั้งนี้ไอ้กลุ่ม
อ๋อ เออ ครับผม
เออ
อันธพาลขนาดนี้
เออ
อืม
ฮะ
คือมันก็คนประเภทเดียวกันแหละครับ
<laughs> เหรอ
มันก็พวกเดียวกัน
แต่ว่าการโต้กลับของคุณก็ไม่ธรรมดานะอเล็ก
โอ้อันนี้ต้องบอก
เออ
นะ
เนี่ย
เออ
คุณออกมาโต้บอกว่าบอกแล้วไอ้ตั๊กไลท์เนี่ยมันเป็นแก๊งอันธพาล
เออ
อันธพาลใส่กันเองพวก
ใช่ฮะ
พวก
ชั่ว
ใช่จริง
มีหน้าละไม่มีแฟนสาวๆอย่าไปเอานะไอ้พวกที่มีแล้วรบกวนแฟนๆพิจารณาด้วย พวกมันเนี่ยใช้ไม่ได้นะ
ใช่
เออ
ขอแล้วก็มีการแท็กว่า
ใช่
แฮชแท็กขอโทษน้องพรีม
น้องพรีม ครับ
อ๋อ
แหมแต่น้องพรีมก็มาตัดพ้อเหมือนกันนะ
ต้ องขอโทษน้องพรีมเพราะว่า
ครับ
มันเป็นรูปน้องพรีมไงฮะ
เออใช
เออ
แต่ผมบอก
่
ใช
ตรงๆเลยนะผมบอกตรงๆเลยไม่ว่ามันจะยังไงก็ตามนะน้องพรีมมันถ่ายให้เบลอกว่านี้อีกก็สวย
่
เออใช่
เออ
เพราะ
ครับ
ถ่ายยังไงก็
ฉะนั้นผมเชื่อว่า
สวยครับสวยครับ
สวย
ไอ้พวกตั๊กไลฟ์ของคุณมันไม่รู้เรื่องจริงไม่รู้เรื่องจริง
อา ครับไม่รู้เรื่องกล้องเลย
จริงๆพวกนี้มันไม่รู้เรื่องครับผม
ให้ กำลังใจฝึกฝีมือต่อไปนะเล็กนะฝึกฝีมือต่อไปนะแล้วโพสต์รูปให้เราดูด้วย
ขอบคุณครับพี่เจิน
จับบ่อยๆเดี๋ยวก็ชิน
ไม่คือ
เออ
เออ
จริงๆจริงๆผมมาถ่ายเก่งครับผม
อา
นี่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 
อ๋อ อ๋อนี่ปากมันอย่างนี้นี่เองนึกว่าปากมันอย่างนี้
นี่นี่นี่
<laughs> แบบ
แต่
เดี๋ยว
นี้ช่วยไม่ได้
ขอเป็นเรื่องเวลานิด
ใช่
วัน
ครับ
นึงตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
นั้นมันลองผิดลองถูกดู
เออ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับผมกำลังจะเข้างาน เปิดตัวเอเซนโซครับผมกาแฟใหม่
โอ้สุดยอดสุดยอดเออ
อ๋อ คุณเป็นอะไรคุณ
ผม tie-in ท้ายรายการไปงั้น
เออเออ
อ๋อเหรอคุณเป็นพรีเซนเตอร์
เป็น
ครับผมอยู่กับแต้วณฐพรเนี่ยคุณไหมฮะ
อุ้ยแล้วผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างๆคุณนี่แต้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ไหม
นี่กำลังจะขึ้นเวทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ
โอ้
ในงานสแตม
ขอแสดงความยินดีด้วยครับขอแสดงความ
้ โอเค
ขอบคุณมากครับอาต่อย
ยินดีด้วยแล้วก็ในงานอย่าเที่ยวไปถ่ายรูปเขานะครับ
ครับผมฮะ
มันอันตรายนะครับ
ครับให้คนอื่นถ่ายไปเถอะเออนะครับ
ให้คนอื่นก็ถ่ายเหอะนะ
ครับ
แล้วเจอกันลูกขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับอาต่อยขอบคุณ
ครับสวัสดี
สวัสดี
มากครับพี่
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่เติ้ล
สวัสดีครับเนี่ยน่ารักมากเล้ยนะครับ
โอ ยให้กำลังใจเล็กฝึกมือ
คือไม่ใช่เดี๋ยวต้องเล่าก่อนต้องเล่าท่านผู้ชมฟังนิดนึงก่อนว่าไอ้กลุ่มตักไฟจริงๆเนี่ยคือกลุ่มเรียกว่าแบดบอยที่มารวมตัวกัน
ครับ ครับ แสบๆทั้งนั้น
แสบๆทั้งนั้นแล้วน่ารักแล้ว
ครับ
จริงค่ะ
น่ารักจริงๆคือไอ้นี่เป็นคอมเมนต์ที่แบบเบาๆนะ
นี่ไง นี่ไง
อืม
นี่เบาๆนะเวลาเขาเจอกันจริงๆเขาอัดกันยิ่งกว่านี้
นะฮะ ครับ
ใช
อีกนะเขาอัดกันให้แบ่บว่าถ้าใครล้มได้อะ
ผม ครับ
จะไม่มีใครช่วยเอามือ
ครับผม
เหยียบซ้ำ
ไปพยุง
ฮะ
ค่ะมีแต่
เหยียบซ้ำ
ครับผม
คนเหยียบซ้ำค่ะ
มีทันทีเลยนะฮะแต่เป็น
ฮะผมเพิ่งรู้ว่าคำว่าจมดินนี่เป็นยังไงครับผมครับครับ
อย่างนี้เป็นอย่างนี้ฮะเป็นความสนุกของพวก